เปิดภาพออกมาเจอร้านน้อยรับปุย ไปพี่น้องเลย พอดีว่าป้าสิเมื่อเปิดห้านเนาะ
นอนมาหลานกัน
ทาง โดยทางแม่กับหลานอยากเมื่อลิ้นน้ำพี่น้องเลยโดย
โดยสบายดีเด้ อ พอได้เราเมื่อขายเครื่องโซป้าได้ว่าพอได้ค่านมเด้น้องวินเนาะ
ไป เมื่อขายเครื่องซอยป้าเพื่อจะได้ค่านมพี่น้องเลยอุ้ยผู้สิขายเครื่องซอยกะ
นอนดิ
โดยนอนพี่น้องเลย
อย่างกะยานะมือนอนให้ป้าเบิ่งก็เอานะ
โดยสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง ไป เมื่อหาค่านมเพิ่นว่ะ เดือนหนึ่งต่อกล้องหนึ่งน้องเชอว่ะ โดยไป
เดือนหนึ่งขึ้นได้ว่าสองเทื่อดิ
เนาะ อ่ะใช้ได้เจ้าจับบ่เจ้าจับมาคอยสิก้างคันจ้อง
ไปจับให้เจ้า
โดยไปน้องเลย
กองหลังเนาะ
กองหลังโลด น้องเชอกับเอ้ยนิ้วเพิ่น เมื่อก่อนนะน้องเลย ไป ใช้ฮอดแล้วบ่สองคนนะ
ฮอดแล้วบ่
ก้างคันจ้องเมื่อก่อนฟู้
ฮอดแล้ว
ป้าแต่หอดเทือนเลย อากาศดีพี่น้องเลยมื้อนี้
พอดีเย็นๆหน่อยนึง
พอดีเย็นๆบ่ฮ้อนก็เลยพาหมาน้อยมาดิน้ำ มาขายเครื่องก้อนนะวิน ฮึบ รับส่งมือได้เจ้าคือบอกรถมือนี่
มันตอนนั้นมันหลายคนวะ
จากว่าเมื่อก่อนสิกันนะสิ
เจ้าของเมื่อก่อนที่เขาขี่รถเมื่อแล้วน้องวิน
อยากเมื่อกินนั้นต้มจุ่มน้ำป้าบ่หากินข้าวบ่
มาหนีแล้วหนีไม่ตุ้ยแล้วโมมีน่ากินเลย
ตุ้ยให้เราพักผ่อนเปรียวเรา
ให้เราพักผ่อนเมื่อวานนี่ป้าเราไว้ป้าน้องวินไว้น้ำไม่ตุ้ย
ไปใส่
เอาลงไปแอนกล้วยหอยวานนี่ดิ
โอ้โดย จับให้เราพักผ่อนเพราะว่าเมื่อคืนนี้เราไม่ได้นอนพี่น้องเลย
ให้เราพักผ่อน
เราเป็นห่วงน้ำลูกชายเรากับลูกเขยเรา
เป็นห่วงน้ำลูกชายลูกเคย
เพิ่นได้ยินว่านอน
ทั้งลูกเคยว่าไม่ตุ้ยเอ้ยว่าจะขึ้นนอนป่าได้ดอกนี่ว่ะ นอนมารับแหละ
ก็เลยปล่อยให้เรานอนเพียวเราซักมือเนาะกันเว้ย
โดย
มาแรกให้เราเครียดไหม เอาเฮ้ย ลมพัดจ้องจ้านะ ไปเลยปะลุง
ไปกันได้ บวิน
เอิ้นมาเลยบ่ เอิ้นมาเลยบ่อันหมาน้อยใช่ไหม
มาแล้วพุ่นอะ ทั้งมาไม่ตุ้ยพ่อ
อ้าวมาหมดเลยบ่
มาเบิดบัดมากัน
โอเคมาหอดแล้ว
ก้อนกุ้มกุ้มแล้วนี่น้องลิน
คนกุ้มหายวินไปนอนอยู่ในเด้อ
โดย
นอนอยู่ในนอนอยู่ในเดี๋ยวป้าเปิดห้างค่ะ
ฮอดแล
ข้องก็อยากขายพริกก็อยากขาย
ว ร้านก็อยากเลี้ยงดิ
ร้านก็อยากเรียก มาฮอดเรือนป้าแล้ว
ไม่หมุนเข้าไปแล้ว
อุ้ย เจ้ามาปะแม่บอก มาปะวินเลยวินก็ให้น้ำดังเอ้ยเชอ
อะไรนอนเลย
เอ้ยเชอกับเอ้ยนิวน่ะมาปะ
นอนหมุนก็นอนเลย
โอ้ตื่นนะบ่นะ
นี่เปิดเลยเลย
มาเรือนป้าตื่นนะบ่ ฮะ
ใช่ด้วย
นี่บ่คนจะมาขายเครื่องนะบ่ เอ้ยเนาะ นี่เจ็บบ่ดุ
ใช่ด้วย
อู้หลังก้อยโดดรูปราแม่ มาพี่ปองนะพี่ปองนะ
เมียว่าหัวด้วย
ทั้งจุบไม่ได้บ่
น้ำป้าบ่
เด้อค่ะ
บ่ลูก
ขายเครื่องบ่วิน
สบายดีป้าลุง
สบายดี มาปะป้ากับน้อง นอนถ่ายอยู่ในเด้อ ป้าไปขายของอยู่ฮ้านอยู่นอกเด้อ เจ้าออกนอกเจ้าย่านขี้ฝุ่นเด้อ โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บลูกหลานแม่ เจ็บเจ็บเจ็บ
สิเข้าตาวินเนาะ
ไปตากขี้ฝุ่นบ่ ใส่อยู่นอกผู้บ่ฮะ พอดีเต็มหูดังติ <laughs> นั่งอยู่ในถ่าป้าเด้อ บาดุก้ามาป้าสิเอิ้นมาขายของสิเด้อ
วินขายของดิ
อ่ะ เดี๋ยวจะบัวน้องนะลูก ขอบัวน้องเด้ อย่าไปเด้อ อ่ะ สบายดีนะน้องเซอร์ สบายดีละ หายแม่รัดแท้ แม่รัดโดดตามหลังดิ้นมาแต่หน้าแม่ตุ้ย ผู้แม่ตุ้ยก็ให้ แง่ผู้เดียว
เอาน้องมาปะ
แง่แล้วว่ะ เราอยู่ผู้เดียวเราแหละ เราให้โดย ตุ้ยนะ ดินมาปะเราบ่ดุ ได้เจ้าลงไปเยี่ยมเมืองเราหน่อยเด้อ เรานอนบ่หลับแล้ว เรากินฮอดพ่อจันกับอาบุญเด้
ดินแกลงไปอยู่นำแม่ตุ้ย
ลงไปอยู่นำตุ้ยให้วินมาขายของนำแม่รัดเนาะ เอาเด้อ เอาขึ้นรถนี่เว้ย เอาน้องขึ้นรถ ย่านน้องเซอร์คุบเนาะ เออ ให้น้องเซอร์อุ้มน้องบ่ลูกบ่ อุ้ย หายแท้ ฟังให้วินนอนนำบ่ มื้อแลงนี่ให้วินนอนนำบ่ เออ อยากกินจี้จักดิน นิว อยากกินจี้จักอันนี้ บ่ มาพี่มอนนะ พี่จะถือหัวน้องมา มาพี่ละ เอาจี้ให้น้อง เอาจี้ให้น้อง ป้อนบัดนี้
มึงเนี่ยถือปากน้องที่บ่
นี่เดี๋ยวมีแต่ให้แม่รัดเนาะ แม่รัดกะเสียใจแล้ว ลิ้นให้แม่รัด หัวแล้วเนี่ยน้องอย่ามาดินนะเอื้อยนะ หัวละ
กล้องป้าลูก ยังไม่เจอ
เอ้ย ตึ๊ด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  ฮะ เออ เออ หมากเปิ้ลมาอินกินก่อน
โดย โดย
เจ้าไปเอาตู้เย็นนะลูกเด้อ เอาหมากเปิ้ล จ้า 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 บ่ว่าดอก เป็นหยังอารมณ์เสียแท้นี่ฮะ ว่าอารมณ์คือเสียแท้นี่
น้องนอน
บ่วิน
เอาออกอันนี้บ่ อ่ะ
แอดแอด แอดแอด
เอาน้องโค้งเนาะ
นั่งพี่มา
โค้งน้องไหน
เดี๋ยวน้องเชอมานั่นน่ะ ไรบ่ เห็นบ่ ไม้อินหมากหนึ่ง นิ้วหมากหนึ่ง อู้
วินหมากหนึ่ง วินหมากหนึ่ง
สั่นแล้ววะ
วินหมากหนึ่ง
อย่าขึ้นมาเลย ผ่าน เอาออก มันปิดบ่ได้
มันปิดบ่ได้นะ มันคาลุ่มมันน่ะนะ มันยังน่ะ
เอาหมากเปิ้ลเลย เอาออกลูกหลานทั้งลุ่มน่ะ
ไปบัดนี้ เอ้ย นิ้วไปขายของ บัดนี้คันจะกินกะแลมนะ กะแลมผู้ละโหลด มื้อละโหลด มาขายของนะป้านะ มื้อละโหลด
ป้าเอ้ย อันคนมาซื้อเครื่องแล้วติ
เออ มาขายเครื่องเลยเด้อ
ไปเจ๊
ใช้ใช้ลูก โอ้ หมากยังลูกละ หมากยัง หมากยังแพง หมากยัง
ใจเด้อ
เข้าใจเด้อว่ะ ถึงน้องได้ลูก ถึงน้องได้ ไปเอาอีก เบิดหน้าของในตู้น่ะเนาะ เบิดแด้ของในตู้เบิดได้บ่ มาให้แม่รัดกินนำแน่
มีหยังเอามาให้เบิด
มีหยังคนมาให้กินเบิดติ
คนมาให้อายกินเบิด
นานๆน้องสิมาดิ้นนำว่า คนมาให้กินเบิด อะตุ้ยตุ้ยตุ้ย อะตุ้ย อู้ มา มา ปิดไปเลย ปิดไปเลย มีบ่แบนะ มาให้อินกินแน่แบนะ
มีแบบ่ อยากกินแบเด้
ใช่ ใช่ มานั่ง โอ้ย อุ้ย ถึงน้องได้ลูกละ ได้ ถึงน้องได้นิ้ว นิ้วอ่ะ
เอาได้ละ
เอาไว้ เอาไว้บุอ่ะ
เอาไว้เลย
เดี๋ยวเพิ่นไปหามีดใช่ปะ เออ ขนมอีก อ้า มีหยังคนมาให้กินเบิดเลยบาดนี่ นี่เว้ย
น้องสิมา
เออ เออ ถือหัวน้องแล้วลูก มา พี่ พี่ แม่จับมา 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 ยันถือหัว แกะให้อิน แกะให้ ให้อิน แกะให้ ให้นิ้วแกะให้
แกะนี่แกะน้องนะลูก
นั่งลงมา นั่งลงมา
น้องแม่
อ๋อ
เนอวินเนอร์ เนอวินเนอร์
อ่ะ กินนำกัน กินนำกัน อ่ะ สบายดีไหมล่ะแน่บัดนี้ อารมณ์ดีเด้อบ่ อ่ะ สบายดีก่อนนี่ สีแขว โดย สบายดี <laughs> เผื่อสิอ่อยเพิ่นได้ โอ้ เจ้าย่างขึ้นมาแต่หน้าแม่ตุ้ยเมื่อยปานนั้นเลยบ่ เจ้าอารมณ์เสียแม่นี่บ่ โอ้ย ป้าลุง FC ว่าน้องเชอโมโหตอนใดแม่รัดยังย้านเด้อว่ะ แม่นอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย เวลาเพิ่นโมโหแล้วป้าเด้อ แม่รัดยังยอม แม่นบ่ เจ้าไปขายเครื่องไปเฝ้าฮ้านนำเอ้ยกับเอ้ยนิวเด้อ แม่รัดสิเอาน้องอยู่ข้างในเด้อ จุ่มบ่
เอาที่ว่า เอาที่
ใช้สีหยัง สีฟ้าบ่ คาคอเด้ คาคอเด้ กัดดู กัดได้ กัดได้ ส้มบ่ จ่ายเงินแม่รัดบัดนี้
บ่ได้กินได้
บ่กิน อันนี้ว่าบ่ได้กิน ลอง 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 พระ พระ นายอะ
บ่
วิน สีแดง สีเหลืองบ่ลูก
เวลาเปิดห้าง
เปิดห้างกันเด้อ ไป เปิดห้างไป เปิดห้างแล้วมากินต้มมาม่าเนาะ
ลิ้นขายเครื่องกับนิ้วเด้อลูกเด้อ แม่รัดกับเอาน้องกับอาอิน อ่ะ ถึงมาหา
ไป เปิดห้างกันพี่น้อง อ้าว เปิดเรียบร้อย ป้าลุง มา มากวาดออกมาบัดนี้ สิจ้างกะแลมอีกนี่ <laughs> สิจ้างกะแลมนี่ กวาดออกมา กวาดออกมา มีแต่ขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ้อ หู เปิดมากะซื้อได้บ่ สาวตาดำกะ เมื่อยรถน่ะดิ้นๆ ฮะ พดไปกันแห้งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าวตกคนกลุ่มกลุ่มลังพี่น้องเอ้ย พดน้ำกับท่านเพราะว่ามันแดดเนาะมันแห้งไว้ มาพี่มาป้ากวดออกมากวดออกมาใส่ยาเช้ายังนะจ๊ะ ซื้อใช้เงินเด้ใช้เงินเด้ เอาสีไรเอาสีไร จ่ายเงินมาจ่ายเงินมา สียังใช้สียังจะได้สียัง
แบบนี้
สียังอะไรนะ สีเขียว สีเขียว เอาสีเหลืองเนาะใช้สีเหลืองนะ ใช้สีชมพูนะใช้สีชมพู สีชมพูนะ
อะไร
มามามาแปลงบันบันคนละอันกับเอ้ยนิวเด้อมึงไม่เอาตัวนี้ให้ตัวนี้มันแกะ อ่ะเอานี่เอาสีแดงเจ้าเอาสีชมพู
เขาบอกเอาอันนี้
มาบ่ เลือกอีกเด้อเฮ็ดเลือกอีกเด้อนี่ฮะ กวดออกมาซั่นไอ้นิวบ่เอาไอ้นิวสิเอากระแลมมาจัก โดยพี่น้องเอ้ยเนาะมีพี่น้อง FC คอมเมนต์มาอยู่พี่น้องเอ้ยแม่น้องชื่อปิดห้านบ่อยแท้ว่าซั่นเนาะเพราะว่าลูกค้าก็บ่ติดแล้วพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยโดยแม่นอยู่พี่น้องเอ้ยปิดห้านกับแม่น้องเซอร์ก็ เปิดคู่มือแหละเนาะเปิดคู่มือแต่ว่าบางเทื่อ แม่น้องเซอร์ไปหาถ่ายคลิปหน้าแม่ตุ้ยพี่น้องเอ้ย ก็ ปิดไว้ก่อนหรือว่าบางที่ป้าเตอร์หรือว่าป้าใหญ่เฮาสิมาเฝ้าเนาะแล้วแต่มื้อพี่น้องเอ้ยคือมื้อนี้ป้าเตอร์เรายังบ่ว่างเราก็บ่มาเนาะ เวลาแมงเซอร์ออกไปหาถ่ายคลิป ประมาณชั่วโมงนึงอะนะพี่น้องเอ้ย แบบว่าสิขายของอย่างเดียวเฮาก็บ่มีคลิปลงเนาะรายได้เฮาก็สิบ่มีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ แมงเซอร์ก็สิปิดประมาณชั่วโมงนึงเนาะลงไปถ่ายคลิปหน้าแม่ตุ้ยสินะพี่น้องเอ้ยพอได้ลง YouTube เนาะแล้วก็ กลับมาเปิดห้านคือเก่าพี่น้องเอ้ยก็คือสิบ่ได้ปิดเบิดมื้อเนาะเพราะว่าถ้าว่าบ่ลง ก็บ่มีคลิปลงพี่น้องถ้าว่าบ่ลงไปหาคลิปหรือว่าบ่ลง YouTube นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่ามีป้าเพิ่นมาเฝ้าให้แม่น้องเสื้อก็สิให้เพิ่นเฝ้าให้เนาะแล้วเฮาก็ไปหาถ่ายคลิปแล้วก็มาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้ารอแต่ ขายของอย่างเดียวเนาะ กำไรมันก็น้อยพี่น้องเอ้ยได้จ่ายเฮาก็บ่หลายเนาะแต่ว่าถ้าแม่น้องเสื้อเนาะถ่ายคลิปหรือว่าลง YouTube พี่น้องเอ้ยก็สิมีรายได้ทาง YouTube พร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะบ่หลายโดย บ่หลายบ่น้อยก็พอได้ แบ่งเบาภาระทางบ่จันเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่น้องเซอร์ก็จะได้บ่รบกวนทางบ่จันเพิ่นหลายเนาะ คือทุกเดือนนี่ก็ทางแม่น้องเซอร์ก็สิได้ค่านมให้น้องเซอร์พี่น้องเอ้ยถือว่าดีเนาะเพราะว่าค่านมน้องเซอร์เพิ่นก็ ค่อนข้างแพงพี่น้องเอ้ยจากราคาปกติเคยกินแสนเดียวตอนนี้ขึ้นมา300,000แล้วพี่น้องเอ้ยต่อลังหนึ่งเนาะป้าโธ่ แบบว่าขึ้นมาครึ่งเป็นสามทบเลยเนาะ โดยกับอีกอย่างห้านนะคะแม่น้องเชอทางพี่น้อง FC เพิ่นบอกว่า ถ้าปิดบ่อยลูกค้ามันสิบ่ติดได้เพิ่นว่าเนาะก็คือว่าปิดประมาณชั่วโมงนึงพี่น้องเอ้ยเฮาก็ อันห้านค้าแมงเซอร์นี่สิใกล้กันกับห้านค้าสองห้านค้าพี่น้องเอ้ยเนาะสามกับทางห้านค้าแม่น้องเซอร์เนาะ ถ้าว่าเพิ่นมาบ่เห็นห้านค้าแม่น้องเซอร์เพิ่นก็สิไปซื้อข้างๆกันแบ่งๆกันพี่น้องเอ้ยเนาะสิมาเอาผู้เดียวก็ <laughs> สิมาเอาผู้เดียวก็สิรวยผู้เดียวแล้วเนาะเอ้ยนิวเนาะโดยพอมีห้านค้าสาวลำพรเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะสาวลำพรที่ไปกับ บ่าวพามีตลอดนะพี่น้องเอ้ยใกล้กันติดกันเลยเนาะ แต่ก็อีกห้านค้าหนึงก็สิเป็นห้านค้าเบียดห้านค้าเวียดเพิ่นมาเป็นครอบครัวเลยนะพี่น้องเอ้ยมาเซาอยู่บ้านเฮาเองเนาะ กะใกล้ๆกันติดกันพี่น้องเอ้ย กะแบ่งๆกันไปเนาะโดยถ้าแม่น้องเชอปิดไปหรือว่าปิดช่วงที่ไปถ่ายคลิป เพิ่นก็ สิไปซื้อห้านค้าเวียดหรือว่าห้านค้าสาวลำพรใกล้ๆกันพี่น้องเลยทางแม่น้องเชอก็สิหาได้ทาง YouTube พร้อมแล้วก็ หาได้นำห้านค้าเฮาพร้อมพี่น้องเลยเพราะว่าถ้าเอา กำไรในห้านค้าเฮาอย่างเดียวเนาะ ก็ คือฮู้กันพี่น้องเอ้ยของก็มีแต่ขึ้นกำไรกับบ่หลายเนาะเฮาก็มีรายได้สองทางก็คือถ่ายคลิปนำ แล้วก็ ขายของนำเนาะเพราะว่า แม่น้องเซอร์นี่อยู่กับน้องเซอร์สองคนพี่น้องเอ้ยถ่ายเวลาตอนเฮาไปถ่ายคลิปนี่ มันบ่มีลูกจ้างหรือว่าเอ็นหลายคนนะพี่น้องเอ้ยเนาะเฝ้านะคือพี่น้อง FC เพิ่น ยกตัวอย่างมาว่าเปิดตลอดคือห้านสาวใบเฟิร์นเพิ่นว่าเนาะมัน ขายดีเพิ่นว่าสินะ แต่คือห้านสาวใบเฟิร์นก็คือเห็นพี่น้องเอ้ยเล่าหลายคนเนาะ เราก็มีผู้เผาผู้เบิ่งซอยกันหั้นนะพี่น้องเอ้ยทางแม่น้องเซอร์ก็สิมีแต่น้องเซอร์กับแม่น้องเซอร์เนาะ กะ บ่เป็นหยังเนาะเฮาก็เฮ็ดตามเวียกตามงานเฮาที่เป็นที่อยู่ แต่ละมื้อเลยพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้เดือดร้อนหยังปานใดดอกเนาะเพราะว่าเฮาก็ปิด แป๊บๆพี่น้องเอ้ยประมาณชั่วโมงนึงเฮาก็มาเปิดแต่หาถ่ายคลิปได้คลิปหนึ่งสองคลิปเฮาก็มาเปิดเนาะเอ้ยนิวเนาะพอได้ค่านมค่ากระแลมเอ้ยนิว <laughs> โดยไปซะพี่น้องเอ้ยเว้ายาวหลายเมืองเสื้อกะสิขอโต ลาแล้วเนาะน้องวินมาดิดน้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเปิดห้านให้เอ้ยนิวเฝ้าห้านให้เด้อมื้อนี้เด้อ เฝ้าห้านอยู่หน้าห้านเวลาลูกค้ามาซื้อเนาะเจ้าเอิ้นประหลาดเด้อประหลาดอยู่ในกับน้องเด้อ โดยกวาดออกมาแล้วบ่ได้ขี้ฝุ่นนำเนี่ยมีแต่ขี้ฝุ่น เดี๋ยวแม่น้องเสื้อกะสิกวาดขี้ฝุ่นขี้ฝ้วยนี่ออกก่อนพี่น้องเอ้ยใช่ลงลังนะบ่นะ ฮะอย่าเข้าบ่ ฮะ เฮ็ดได้ไดเฮ็ดได้ได อุ้ยเฮ็ดทางนี้เดี๋ยวว่าทางนี้เดี๋ยวทางนี้มันก้นมันทางนี้เบิ่งทางนี้ปากมันพี่เจ้าสิขึ้นบ่ มาสิขึ้นให้โจมขึ้นนี่มา เอาสิเอานอนลงบ่ เอาให้ได้สิอ่ะกวบลงสิบ่ ใช้แสวแนวกรีดมันนะตืด เฮ็ดฉันว่าเฮ็ดฉันว่า อู้ เฮ้ยเฮ้ย จ้อย อู้ช่วงบัวกันมา อ่ะป้าไปป้าไปป้าไป โอ้ยสิแพ็กชงใช่บ่นี่เว้ยน้องเจ้านี่ ไปซะพี่น้องเวลาพี่น้องเลยเด้อพบพ่อกันคลิปหน้าเด้อเนาะคลิปนี้สบายดีป้าลุงบัดสุขุสุคน เข้าไปทางไหน ลมกับพัดเขาคือเก่าติเดี๋ยวป้าหดน้ำ ถนนก่อนเพราะว่ามันควันเดี๋ยวนี้มันแห้งเลย หดไปเมื่อเช้านี่แห้งเลยพี่น้องเลย ทหารเพิ่นเก็บเข่าบ่นี่วันนี้ เพิ่นไปหาเลาะหาเก็บเข่าตามหมู่บ้านตามเพื่อนพี่น้องเลย ทหารกองดอนเพิ่นเนาะ ไปลาพี่น้องนะเด้อเนาะพบพ่อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ